สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้สามคูณสามแบบง่ายๆกันนะครับ ใครยังแก้สามคูณสามไม่เป็นต้องแก้สามคูณสามให้เป็นก่อนแล้วค่อยแก้สองคูณสองนะครับ เรามาเริ่มกันเลย มันจะเหมือนสามคูณสามเลยนะครับ สีขาวอยู่ข้างล่าง สีน้ำเงินอยู่ทางซ้าย สีแดงอยู่ทางขวา เราให้เราหาชิ้นมุมที่เป็นสีแดง อยู่ข้างบน แต่ สีแดงอยู่ข้างบน ก็อยากให้มันอยู่ตรงนี้ ก็ให้บิดขวาขึ้น ซ้ายสองรอบ ขวาลง ก็สีขาวอยู่ข้างบน ก็ให้บิดข้างหนึ่งขึ้นซ้ายสองรอบ ขวาลง ก็จะลงมาอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าสีแดงอยู่ทางนี้ต้องให้มันตรงกันแล้ว ก็ให้บิดขวาขึ้นซ้ายขวาลงก็จะเข้ามาอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ต่อไปสีเขียว หากันเลย อยู่นี่สีเขียวอยู่ทางนี้อยู่ข้างล่าง ก็ให้บิดขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้บิดให้มันตรงกันเลยแบบนี้ เข้ามาแล้วก็ให้สีขาวอยู่ทางขวาให้บิดขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายอยู่ทางนี้สีส้ม บิดให้ทะแยงกันแบบนี้ สีขาวอยู่ทางขวาให้บิดขวาขึ้นซ้ายขวาลง ก็ เสร็จแล้วนะครับหน้าหนึ่ง ต่อไปเป็นการทำสีเหลืองให้เต็มนะครับ ถ้าเจอแบบนี้สีเหลืองอยู่ข้าง บนทางขวา ข้างซ้าย มีสีเหลืองอยู่ทางนี้ก็ให้บิดซ้ายขึ้นบนขวา ซ้ายลงบนขวาซ้ายขึ้นบนขวาสองรอบซ้ายลง ก็จะเต็มแล้วนะครับสำหรับใครที่ สี เหลืองอยู่ทาง ขวา แล้วอยู่ข้างบนทางขวา แล้วสีเหลืองมาอยู่ทาง ซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอทำก่อนนะครับ ส่วนใครยังไม่เป็นเต็มนะครับ ก็ทำตามไปนะครับ เนี่ย ถ้าสีเหลืองอยู่ทางซ้ายข้างบน แล้วข้างขวาสีเหลืองอยู่ทางข้างล่าง ก็ให้บิดขวาขึ้น บนซ้ายขวาลง บนซ้ายขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ ขวาลง ก็จะเข้ามาอยู่นะครับ ต่อไปเป็นการทำให้เต็มทุกด้านเลยนะครับ ก็ สี เขียวตรงนี้ ก็ให้บิดมาแต่ใครที่ยังไม่มีหน้า สองอันเต็มแบบนี้ก็ เอาสีอันไหนมาก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะพอพอบิดแบบ ขวาขึ้นสองรอบ ล่างสองรอบ ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลง แล้วก็ล่างสองรอบ ขวาขึ้นบนซ้ายขวาขึ้น ก็จะเต็มแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่เป็น หน้าเต็มแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ทำไปรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีหน้าเต็มขึ้นมาให้เราหนึ่งหน้า แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วกับการทำ รูบิกสองคูณสองให้เต็มนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการแก้สี่คูณสี่ นะครับ